สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ กับลาว วี ไอ พี เนาะประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า หก สี่ หก เก้า ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็ สี่ หก แปด หรือจะ เจ็ด เก้า หนึ่ง ก็ได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาว วี ไอ พี ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด สอง แปด ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง แปด สี่ จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ